โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Mega Monster รับชมคลิปเหมือนกันได้ผ่านส่วนของ playlist ได้เลยนะครับ ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ อ่ะ ก็อย่าไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะ ก็มีตู้เลสฟอร์นะฮะ ตู้กาชาการันตีเทพตู้ใหม่นะฮะ ก็เป็น Sharmin กับ Genesect นะฮะ ตัวหนึ่ง support ตัวหนึ่ง DPS นะ ก็ Sharmin ก็เป็นสาย sup heal เนาะมันเป็น sup heal ขวามือก็จะเป็นสาย damage นะครับ เป็นเหล็กแมลงนั่นเองนะฮะ ก็การันตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 เพชรนะฮะ ก็ออกประมาณรอบที่ 8 มั้งนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่บางคนก็อาจจะได้รอบที่ 7 นะฮะ หรือบางคนก็อาจจะหลุดไปรอบที่ 9 รอบที่ 10 เลยก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็ใครที่เล่น 2 ตัวนี้อยู่ก็ลุยกันได้นะครับ ตัวหนึ่ง sup นะ sup heal นะครับ ตัวหนึ่ง DPS นะฮะ DPS skill นะครับ ต่อมานะครับกิจกรรมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมก่อนที่จะไปเนี่ยขอใช้พลังกายหน่อย เดี๋ยวมันจะมีแจกพวกพลังกายด้วยไง เออจะใช้รัวๆไปก่อนแล้วกันนะ3รอบ4รอบ ไอ้พวก อ้าวเลเวล96ไอ้พวกนี้มันใช้อยู่แล้วนะครับหมายถึงใช้กับตัวละครเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มไว้ได้เลยนะฮะเริ่มมาที่แถวบนก่อนนะครับ แถวบนก็จะมียิม Battle Pass ยังอยู่กับเรานะ เวลาเราเล่น Battle Pass แล้วก็มารับของตะวันตามนี้ได้นะ จะปลดล็อกนะครับ โดยการเติมก็ได้ข้างล่างนะ ตรงนี้ อ่ะเรามาดูกันที่ Time Limit Event กันดีกว่า Time Limit Event ก็จะมีเพชรแจกนะครับ เป็นแพ็กต่างๆ ให้เราแลกซื้อได้นะครับ ก็เริ่มที่แพ็กแรกคือจะเป็นพวกแพ็ก Pokemon S บวกนะฮะ แล้วก็ rune นะครับ สีแดงนะ ก็ตามราคาเลยนะครับ แต่ว่าเรารับฟรีก่อน 500 เพชร 100,000 ทอง 100 พลังกายนะครับ อันที่2นะครับ ก็เป็นแพ็ก item ก็รับอีก 500 เพชรนะครับ อันที่3นี่จะเป็นเมตามอน S บวกนะฮะ รับไปก่อนเลย 500 เพชรเป็น 5 แล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับ Keldeo Realize นะครับผม 100 เพชรจัดไป ใครที่เล่น Keldeo ก็ต้องซื้อประมาณ 4 เหรียญนะครับจะเรียกได้ 1 ตัวนะ แล้วก็ซามาเซนต้าก็เหมือนกันอ่ะซามาเซนต้าตอนนี้ได้ 1 ตัวแล้วนะครับ พอมันอยู่ไปสักพักหนึ่งจากรอบละ 20 เศษ 20 เศษนะครับ ต้องซื้อ 4 ครั้ง ตอนนี้มันกลายเป็น 1 ตัวไปแล้วนะครับ ก็ถูกมากเลย 35 บาทนะฮะ อันนี้ตัวแท้งโคตรดีเลย แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเอโรโดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย DPS Skill อ่ะรับไปเลยนะครับ เล่นทีมพลังจิตหรือต่อสู้ก็ได้นะ เมื่อกี้รับไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย300 1,800นี่ครับ Shiny Mega Gengar ครับ1,900ครับ จัดไป แล้วก็มีอาวุธสุดยอดของมันด้วยนะครับ 2,000 เพชรแล้วตอนนี้ชาออสคิวนะฮะของเกงก้าเนาะ แล้วก็เพชรตรงนี้อีกนะครับอีก500เป็น 2,500 นะ ไล่ลงมาตรง Town Pack อีก100เป็น 2,600 ตัวเกมแจกเน็ตๆเลย2,600นะฮะตรงนี้ ก่อนจะไปรับอีกก็ไปกดพลังกายอีกรอบนึงเพราะว่ามันมี value pack แจกพลังกายเหมือนเดิมนะเกมนี้มันแจกพลังกายเยอะมากนะ อ่ะไปที่ reward ครับ reward มี time limit reward โอ้โหเป็นเศษในตัวสามเหลี่ยมนะตัวน้ำแข็งนะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ เป็นทั่วๆไปอันนี้มีคิโมรินะครับคิโมริก็จะเป็น Pokemon S ที่เอาไว้ เขาเรียกนะปลดความสัมพันธ์ได้นะตรงนี้ ต่อมาก็เป็น community นะครับใครที่ยังไม่มี S บวก4ดาวใช้นะครับมานาฟี่เป็นสาย sup ธาตุน้ำนะก็ใครที่เล่นธาตุน้ำอยู่ยังไม่มี support ก็เอามานาฟี่ไป sup ได้นะฮะตรงนี้1ตัวฟรีๆเลยนะครับต่อมา value pack กันบ้างนะครับก็เป็นแพ็คนะครับเติม item นะครับแล้วก็ เติม Pokemon นะครับ S บวกเอาไปใช้อัพดาวเอาไปเล่นได้เริ่มวันที่แพ็คแรกเลยประมาณ200เพชรจัดไป ฟรีนะอันที่2เป็นเลคอซ่าครับเอาไปทำ S นี่เก่งเล่นทีมมังกรได้เลยนะ อันที่3เป็นเมโลเอต้าครับผมตัวนี้3ตัวละ300 400แล้ว Genesect นะครับอยู่ตู้การันตีเทพอยู่ตรงนี้อีกนะอีกจุดหนึ่งนะครับ แจกไปอีก100เป็น500เพชรนะครับนี่นกวายเมื่อสัปดาห์ก่อนอยู่ตู้การันตีวันนี้มาอยู่ตู้กล่องนะครับไว้ซื้อแลกซื้อได้นะ เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 6นะครับ ซีการ์ดอีก100ครับเป็น700แล้วนะครับซีการ์ด เป็นสายแท้งนะครับ วอลเคเนียน DPS นะฮะ อัพไปอีก100 1 2 3 4 5 6 7 8 900นะครับเมเมทันอีก100เป็นสายแท้งนะครับธาตุเหล็ก 1,000 เพชรแล้วตรงนี้แล้วก็มีแพ็กกรอบรูปอีก500ครับเป็น 1,500 นะฮะ แล้วก็มี skin 2อันนะครับ skin ก็เลือกเอานะครับใครชอบ skin ไหน ก็อีก100เป็น 1,700 แล้วตรงนี้ แล้วก็ทางล่างนี่จะมีตรงนี้อีก300เป็น 2,000 แล้วก็ตรงนี้ Z Move ครับอีกประมาณ200นะ 2,200 แล้วก็มี Daily ตรงนี้อีก100เป็น 2,300 ก็เป็นพวกแพ็ค item ต่างๆเนาะ แล้วก็ Build Pack เป็น Build Pack ไม่มีเพชรให้นะครับแต่มี item อื่นแจก ก็ยังอยู่ที่ 2,200 นะ Chip Pack รับไปเลยอุ้ยแจกทองตั้ง 500,000 นะฮะ ก็เป็นเบ็ดก็ 2,200 เมื่อกี้ 2,500 เป็น 4,700 นะฮะ โอเคแล้วก็จะมีวงล้อในส่วนของวงล้อเพชรนะฮะแล้วก็จะมีวงล้อของนี่ครับ Shiny Mega แกง Shiny Mega บันกีลัสนะฮะ ซามาเซนต้าแล้วก็คาริโอเรียไลซ์นะฮะตรงนี้แต่จริงๆแล้วผมว่าไปเติมแพ็คข้างนอกได้เลยดีกว่าไม่ต้องมานั่งลุ้นนะ โอเคตรงนี้เป็น special อ่ะ อย่าลืมมากดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แจกเพชรอยู่ประมาณ 4,700 นะ แล้วก็ ใช่ ในซองจดหมาย ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษนะวันนี้ไม่ได้มีแจกอะไรนะเมื่อวันก่อนมีแจกเพชรตั้ง 3,000 นะ แล้วก็ไปดูเรื่องผจญภัยกันหน่อยนึงไม่มีบวกหนึ่งเลยนะรู้สึกพักหลังนี่ไม่ค่อยมีบวกหนึ่งนะฮะอย่าลืมมารับไอเทมได้นะครับ รับในส่วนของฮูป้าเนาะ แล้วก็ทำ quest นะฮะรายวันกันด้วยนะครับอย่าลืม เนี่ยเราก็ไล่ทำไปอ๋อผมมี auto ด้วยลืม ก็ทำ quest auto กับ โลตอมได้นะครับ เลเวล 80 มันถ้าจะไม่ผิด มันจะปลดล็อกระบบช่วยเหลือนะครับ มันให้เรามันก็ทำ quest ได้ไวดีนะ ผมรู้สึกว่าโอเคเลยอะใช้ได้ มันผ่านเร็วดี ก็หลักๆวันนี้ก็ตู้การันตีเนาะ ส่วนตู้บิดวอลนี่ยังไม่มีนะครับเพราะเพิ่งจะผ่านไป เดี๋ยวถ้ามี ตู้ไหนอัปเดตเนี่ยก็จะ มาทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ต้องรอมันกวาดล้างให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ อย่างผมเนี่ยมีเพชรประมาณ120,000นะนี่ก็ ดองเพชรไว้นะครับยังไม่รู้จะใช้กับอะไรนะ ยังไม่ได้มี Pokemon อย่าง Sharmin ผมก็ไม่ได้เล่น สายนั้นด้วยแล้วก็ Genesect เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นสายนั้นก็เลย ยังว่าจะข้ามไปก่อนตู้นี้นะครับ เพราะว่าทีมที่ผมเล่นยังเล่นทีมอยู่เลยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะว่าจะเปลี่ยนทีมอยู่นะฮะตรงนี้ เดี๋ยวว่าจะเล่นทีมพลังจิตเดี๋ยวต้องเอามาผสมกันใหม่นะครับตรงนี้ เพราะตอนนี้ มาชาโดนี่คือตก meta ไป นกวายก็ตก meta ฮัตซัมนี่ผมยังเล่นอยู่เลยนะเดี๋ยวก็ตก meta ไปก็จะเอามาชาโดลูนาร่า เมกาฮัตซัมกับนกวายออกจะเหลือซีกาดกับกวางไว้นะครับว่าจะเล่นเอาเนคอสมากับมิวออริจินนะครับเข้ามาเล่นตอนนี้กำลังปั้นตัวละครหรือไม่ก็อาจจะถ่ายทอดค่าพลังกันนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จะประมาณนี้โอเคนะครับก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ